สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sonosuka001 อีกครั้งนะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วนะครับซึ่งผมได้พูดเกี่ยวกับว่ารถไฟฟ้าของผมนะครับใช้ ระยะทางต่อกิโลเมตรเนี่ยใช้ค่าไฟประมาณกี่บาทนะครับผมก็จะ มาสาธิตให้ดูวิธีการคำนวณนะครับโดยที่ผมได้ทำไฟล์ Excel ไว้แล้วนะครับ ก็คือเราสามารถตรงนี้จะเป็นระยะทางเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นปริมาณแบตตอนรับแรกคือเราต้องมาตั้งค่าปริมาณแบตก่อน ก็คือแบตเราชาร์จเต็มที่กี่โวลต์นะครับหมดที่กี่โวลต์แบตเรามีความจุเท่าไหร่เนี่ยตรงนี้ก็คือสามารถดูได้ที่ ข้างกล่องแบตนะครับมันจะมีบอกไว้ถ้าเกิดไม่รู้เนี่ยก็ต้องถามคนขายนะครับว่า แบตเราเนี่ยเป็นแบตชนิดไหน เป็นแบตที่ความจุกี่โวลต์เต็มกี่โวลต์ตัดกี่โวลต์นะครับแบตมีปริมาณความจุเท่าไหร่แล้วก็ที่ต้องใส่เบื้องต้นอีกอันนึงก็คือค่าไฟของที่บ้านเรานะอันเบื้องต้นผมใส่ไว้ที่5บาทนะ ซึ่งความจริงๆก็คือมันไม่ถึงหรอกแต่ว่าผมก็ เผื่อความคลาดเคลื่อนตรงพวกการคำนวณไปนะครับก็ให้มันออกมาใกล้เคียงกับความเป็นจริงที่สุดเนาะ โดยที่แบตที่ใช้ได้นะครับตอนที่ผม test ที่ผมไปศึกษามาก็คือ แบตลิเธียม NMC กับแบตลิเธียมไอออนธรรมดาเนี่ยสามารถใช้ได้นะครับเพราะว่าเปอร์เซ็นต์แบตที่หายไปกับโวลต์ที่หายไปเนี่ยค่อนข้างสัมพันธ์กันนะครับก็คือสมมุติว่าตอนแบตเหลือ 80 โวลต์เนี่ยก็คือแบตมันก็หายไปประมาณ 20% อะไรเงี้ยมันค่อนข้างสัมพันธ์กันเนาะมันไม่เหมือนกับแบตลิเธียมฟอสเฟตที่ ช่วงที่แบตเต็มโวลต์สูงเนี่ยมันจะหายไปเยอะ ในปริมาณที่แล้วมันก็จะไปช้าตอนที่อยู่ช่วงกลางๆเนาะมันก็เลยกลายเป็นว่าทีนี้ก็คือมันวัดยากนะเพราะฉะนั้น สำหรับตัวตารางนี้นะครับใช้ได้สำหรับแบตลิเธียมไอออนกับแบตลิเธียม NMC นะครับหรือแบตอื่นๆที่มี โวลต์ลดในปริมาณที่เท่ากันตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วง 84 หรือว่าเป็นช่วงที่ใกล้หมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะโดยที่แบตของเจ้า dako Monkey ของผมนะครับเป็น ลิเธียมไอออนธรรมดานะครับเป็นแบต 72 โวลต์ชาร์จเต็มที่ 84 โวลต์แล้วก็หมดที่ 60 โวลต์นะครับ มีปริมาณแบตอยู่ที่มีความจุแบตอยู่ที่ 55 mAh นะครับ โดยสิ่งที่หลังจากที่เราใส่ค่าเบื้องต้นไปแล้วนะครับสิ่งที่เราต้องหาก่อนที่เราจะเอามา ทำการคำนวณได้ก็คืออันดับแรกก็คือเราต้องรู้ระยะทางนะครับว่าในวันนั้นเราวิ่งระยะทางไปเท่าไหร่ สมมติว่าอย่างในอันนี้นะครับผมชาร์จเต็มผมจะใส่ตรงนี้เริ่มที่ 84 โวลต์นะครับ สมมติว่าผมวิ่งไปวันหนึ่งเหลืออยู่ที่ 80 โวลต์ แล้วก็ผมวิ่งได้ระยะทาง 20 กิโลเมตรนะครับ มันก็จะบอกมาว่า ผมวิ่งไปเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ 0.19 บาทนะครับต่อกิโลเมตรเห็นไหมมันก็จะบอกมาเลยว่า ผมวิ่งไปทั้งหมดเนี่ยก็คือ วิ่งไปทั้งหมดก็คือ 3.85 บาทเนาะวิ่งไปทั้งหมด 20 กิโลเมตรนี่ตรงนี้อันนี้คือเป็นสรุปนะครับ ส่วนถ้าเกิดเราวิ่งวันอื่นนะสมมติว่าวันที่2ผมวิ่งตอนเช้าผมวิ่ง8กิโล ตอนกลางวันผมวิ่งอีก4โลวิ่งอีก3โล4โล4โล แล้วก็ตอนเย็นผมวิ่งอีก9โล จาก80โวลต์ ผมเหลืออยู่ที่ 77.5 โวลต์ มันก็จะบอกว่าผมวิ่งเฉลี่ยอยู่ที่ 0.11 แล้วก็อย่างเงี้ยครับต่อไปเรื่อยๆก็คือ ผมย่อตรงนี้ตรงนิดนึงแล้วกันจะได้มองเห็นตรงนี้ ทีนี้วันที่3เราก็ใส่ไปถ้าเกิดเราวิ่งได้กี่กิโลเมตรนะสมมติวันนี้ผมวิ่ง55โล จาก 77.5 เหลืออยู่64โวลต์ มันก็จะบอกว่าวันนี้ผมวิ่งอยู่เฉลี่ยอยู่ที่ 0.24 กิโลเมตรนะครับซึ่งก็คืออันนี้เราเอาไว้ติดตามดู ว่า เบื้องต้นเนี่ยรถเราเนี่ยสามารถ ใช้ไฟวันนี้ไปเท่าไหร่ แล้วก็ค่าเฉลี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับอันนี้ก็จะเป็นการบอกค่าเฉลี่ยทั้งหมดนะว่า ในทริปใน การชาร์จครั้งนี้เราใช้ไปทั้งหมดเนี่ยคือค่าเฉลี่ยต่อกิโลเมตรอยู่ที่กี่บาทอย่างสมมติวันนี้อัน test ที่ผม test ไปเนี่ยก็คือ96กิโลเมตรนะครับ โดยที่เฉลี่ยจะอยู่ที่ 0.2 บาทต่อกิโลเมตรเนาะ อันนี้คือเป็นระยะทางที่ผมสมมุติมานะครับโดยที่ไม่ใช่ระยะทางจริงเนาะเดี๋ยวผมจะลองใส่ระยะทางจริงให้ดูนะ ระยะทางนี่ถ้าเกิดจะเอา แม่นๆนะครับก็คือ ให้เอาจาก ตัว ไมล์รถที่เคย test ว่ามีการเบี่ยงเบนเท่าไหร่แล้วก็คูณตัวคูณเข้าไปนะครับส่วนของผมเอาง่ายเนาะเอาตาม Google Map โดยที่ Google Map ของผมก็จะเป็นตัวนี้นะครับอันนี้เป็นแบตตอนที่ผมเริ่มขี่กลับจากอยุธยานะครับตอนนั้นคือขาไปผมลืมจับ GPS เนาะ ส่วนขากลับเนี่ยผม เหลืออยู่72โวลต์เนาะ ระยะทางที่วิ่งได้คือ55กิโลเมตร อันนี้มันก็จะบอกผมว่า ในการเดินทางกลับจากอยุธยาครั้งนี้ก็คือ ผมใช้ไฟ 7.7 บาท ตกระยะทางเฉลี่ยต่อกิโลเมตรคือ 0.14 บาทนะครับก็คือ14 สตางค์ต่อกิโลเมตรนั่นเอง ก็คือวิ่ง55กิโลเนี่ยผมใช้ เงินไปทั้งหมดคือ 7.7 บาทโดยประมาณนะ สำหรับใครที่สนใจนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์สำหรับการโหลดเจ้าคลิปอันนี้ไว้ด้านล่างนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ใช้รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าทุกท่านนะครับสำหรับ อย่างอื่นที่ใช้ ระยะทางอะไรเงี้ยก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับถ้าถึงจะเป็นรถอย่างอื่นก็ตามถ้าเกิดใช้แบตลิเธียมไอออนหรือว่าแบต NMC นะครับก็บอกเลยว่าใช้ได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจให้ผมมากเลยส่วนใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรเพิ่มเติมนะก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับวันนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ